สวัสดีครับบ้านเอเวอเรสต์สาขาอำเภอภูซางนะครับ วันนี้ก็มาติดตามผลต้นยางตายนึ่งของ นันพี่นันซ้ายนะครับ บ้าน งุ่นตำบลตุงก้อยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เริ่มไหลนะฮะบัตร
<laughs> เอาครับ เริ่มได้ดีเหลือเก่าแล้วเนาะ
อืมโอเคเลย รอบหน้ารอบเดีย้วจะสองวันจะมาใส่อ่องละ
โอ
เอา
<laughs>
รอบหน้า
ลองพอวันนี้แล้วมันเป็นจะได้ ครับ
ออกหมดละ
อันนี้ก็จึงมาเต็มแล้วเนาะ ครับ มีตีไหนคาดแล้วเนาะ
เต็ม นี่ออกเต็ม
เหลือแต่ เหลือแต่เรามันไหล <laughs> ครับรักษาไปสองเตี้ยอยู่นะครับ เปลือกหนุ่มขึ้นเนาะเอาพอต้นนี้ครับ
ยางหนุ่มเปลือกหนุ่ม
แต่ละต้นนี่ตัด โอ้
มันตัวนี้ออกแล้วบัด มันก็ตัวนั้นออกก็
มันแหลกหัวนี่บ่ออกครับ
อ่าฮะ
หัวเนี่ย นี่บ่ออก
อ่า
อันนี้หัวนี่ออกละแต่นี่มันออกจุ๋มๆเนาะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็เริ่มไหลมา แต่หัวนี่ออกละ
หมกดีแล้วเนาะ โอเค
อันนี้เดี๋ยว อืม จะลองกินเลยก็นี่ จะรักษาต่อก็
แถมสักรอบกันเนาะ
ครับ
ผมครบสี่ฮะ อ๋อห้องได้ฮะ
เดี๋ยวจะรักษาให้มันสักรอบเนาะอันนี้มันก็มาถึงขั้นว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนาะ ครับ